วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าเมเดียนะครับที่ผมทำขึ้น สาม ดาวได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่าเจ้าเมเดียเป็นตัวสำคัญใน stage ฝันร้ายนะครับ ถ้าเข้า stage ฝันร้าย ตัวที่เป็นการตีติด critical นะครับจะเป็นการลดพลังป้องกันสุดท้ายนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอามาใช้แทนที่เจ้าอินกิตที่ลดแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เฉพาะในฝันร้าย ในขณะที่ตัว Active Skill นะครับ ถ้าเกิดตีโดนเป้าหมายนะครับ จะมอบตัวที่เป็น buff ผู้ปกครองแห่งฝันร้ายทำให้เพิ่ม Final Damage เฉพาะกับบอสในฝันร้าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าโดยปกติแล้วใน stage ทั่วไปคนจะไม่ค่อยนิยมใช้เจ้าเมเดียกัน แต่เมื่อใดก็ตามนะครับที่คุณทำเจ้าเมเดียขึ้น สาม ดาวได้เนี่ย ก็คือจะมีตัวเต่า damage critical นะครับ สาม ลูก แล้วก็สามารถใส่ประดับที่เป็น damage critical level ห้าได้ ซึ่งความสามารถนอกฝันร้ายของนางนะครับจะเป็นการตีติด critical ค่อนข้างแรงเป็นอันดับสองนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี buff ในตัวเองนะครับเพิ่มพลังโจมตีสุดท้ายถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Active Skill นะครับก็จะเป็นเป้าเดี่ยว หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อยู่ระดับ top เช่นกัน และยังมี buff นะครับให้ตัวเองเป็นอัตรา critical ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็แม่นยำสุดท้าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นหมายความว่าไม่ต้องไปกังวลเลยว่านางจะตีไม่ติดคิแล้วก็ตีไม่โดนนะครับแม้จะดาวน้อยก็ตาม เพราะฉะนั้นนะครับนอกฝันร้ายก็ยังเป็นตัวที่มี damage จัดจ้านมากๆตัวหนึ่งอย่างที่บอกก็คือเมื่อทำสามดาวได้นะครับ damage critical จากประดับ แล้วก็ damage critical จากลูกเต๋าเนี่ย จะทำให้นางนะครับมี damage นอกฝันร้ายนะครับเทียบเคียงกับพวกตัวระดับ top ๆนะไม่ว่าจะเป็นคาย ยอนฮี แอโอ วาเนซ่า เซอิน หรือแม้กระทั่งพวกชองมายองคิมดอกจา กับคุซาเนงิเคียว และเนื่องจากเจ้าเมเดียนะครับผมคิดว่าเป็นตัวที่ใช้ได้ยาวมากๆ มีโอกาสที่จะถูกแทนที่ได้น้อยมากๆนะครับเพราะว่าใช้ในฝันร้ายเป็นปกติอยู่แล้วเนี่ยผมเลยคิดว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่สามารถอัพตัวที่เป็น Elixir นะครับบวก status final นะให้มันได้เลยแบบเต็มที่เนี่ยผมก็ยัดไปเลยนะครับบวก ยี่สิบ และ status ตัวนี้รวมก็โจมตีสุดท้ายป้องกันสุดท้าย เอช พี สุดท้ายแม่นยำสุดท้ายแล้วก็โลลิตสุดท้ายปาเข้าไป ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะซึ่งมีผลอย่างบ้างนะครับตัวคูณสุดท้ายเนี่ยมันจะคูณในผลรวมของทุก status ก็ถือซะว่าเป็นการทดสอบด้วยนะครับว่าเจ้าค่า status ที่ได้จาก Elixir เนี่ยมันจะคูณไปมากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเจ้าเมเดียเลเวลเจ็ดสิบนะครับสามดาว Elixir บวกยี่สิบนะครับ ไป test damage เทียบกับตัวระดับ top อย่างเจ้าคายนะครับเลเวลเจ็ดสิบ สามดาวเช่นกัน มีลูกเต๋า damage critical นะครับแล้วก็ประดับ damage critical level ห้าเช่นกัน อีกตัวหนึ่งที่จะเทียบกันก็จะเป็นเจ้าเซอินนะครับเลเวลเจ็ดสิบ สามดาว เต๋า damage critical และประดับ damage critical นะครับ จริงๆตัวอื่นผมอยาก test เทียบนะแต่ว่ายอนฮีมาได้แค่สองดาว วานเนซ่าเองก็เพิ่งได้แค่หนึ่งดาวนะครับ ในขณะที่แทโอ แล้วก็ชองมายองเนี่ยเทียบกันไม่ได้แล้วเพราะว่าดาวมันไปไกลแล้วนะครับ จะ test damage นะครับในมังกรขาวรอบนี้จะเป็นเลือดไหลนะครับ เจ้าคายนะครับก่อน รอบแรกร้อยสิบเจ็ดล้านนะครับ รอบสองเก้าสิบเก้าล้าน มันก็หนึ่งร้อยสิบสี่ล้าน เฉลี่ยให้สักประมาณหนึ่งร้อยสิบล้านแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าคาย ต่อไปจะเป็นเจ้าซีนนะครับ แต่เนื่องจากเจ้าซีนเนี่ยมันแปะเลือดไหลได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตัวที่เป็น Final Damage นะครับ จะต้องเอามาหารนะ หนึ่งจุดห้า เท่า อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดล้านนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสองล้าน อย่างที่บอกว่า damage มันสูงขึ้นเพราะว่าตัวคูณ damage final เลือดไหลนะครับ ครั้งหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดล้านนะครับ จะแกว่งๆหน่อยก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบล้านนะครับ ถ้าเอามาหารครึ่ง หนึ่งจุดห้า เท่าก็จะเหลือประมาณ เก้าสิบ ล้าน ก็จะด้อยกว่าตัวคายนะครับ ประมาณ ยี่สิบ ล้าน สุดท้ายก็จะเป็นเจ้าเมเดียนะครับ ที่ status เท่ากัน แต่ว่าจะมีตัว elixir บวกไป ยี่สิบ นะครับ มาดูกันว่านอกพื้นที่ของฝันร้ายนะครับ นางจะทำ damage ได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยสี่ ล้านนะครับ แปดสิบ ล้านจะค่อนข้างแกว่งนิดนึง รอบสุดท้ายได้ แปดสิบเอ็ด ล้านนะครับ สุดท้ายจะขอแถมเจ้ายอนฮีนะครับ เลเวล เจ็ดสิบ เท่ากัน สอง ดาวให้ดูสักเล็กน้อยแล้วกันนะ สักสองตา หกสิบเอ็ด ล้านนะครับ หกสิบสี่ ล้าน อันนี้เพราะว่า drop ลงไปจากการที่ไม่มีประดับตัวที่เป็น damage critical นะ แล้วก็แถมการ test ให้อีก สอง ตัวนะครับ จะเป็นเจ้าลินที่เลเวลน้อยกว่าเป็น หกสิบ นะครับ สอง ดาว เพราะว่าลินนะครับ แล้วก็เอสอีกตัวหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นตัวที่มีโอกาสถูกแทนที่ได้ค่อนข้างมากใน stage นั่นเองนะครับ สี่สิบห้า ล้าน แล้วก็ สี่สิบแปด ล้านนะครับ แล้วจะเป็นเจ้าเอสนะครับ เลเวล หกสิบ แล้วก็ สอง ดาว สี่สิบหก ล้านนะครับ ยี่สิบแปด ล้านนี่จะแกว่งนิดนึง จากการทดสอบในรอบนี้นะครับ แล้วก็การทดสอบก่อนหน้านี้นะแทบจะทุกตัวที่มันเป็นตัวระดับพิเศษนะครับ ก็จะได้ damage ถ้าเกิดกรณีที่เลเวลกับดาวใกล้เคียงกันนะครับ ก็จะเป็นตามระดับจะเป็นเจ้าค่าย เซนชุดว่ายน้ำนะครับ ยอนที่ วานเนซ่า อ่า แล้วก็เจ้าตัวเมเดียทำ damage ได้ดีนะ แม้จะนอกฝันร้ายนะครับ ในระดับ สี่ แล้วก็ลินกับเอสจะใกล้เคียงกันเป็นระดับสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทีม stage นะปัจจุบันนอกฝันร้ายเนี่ยคุณสามารถใช้เมเดียเป็นตัว damage สุดท้ายได้นะครับ เพราะฉะนั้น All Star ปัจจุบันก็จะถูกเปลี่ยนเป็น ปิโป้นะครับคาม่าเพิ่ม final damage สุดท้าย แล้วก็จะมีเจ้าซีนชุดว่ายน้ำนะครับ เพิ่ม buff ตัวที่เป็นอัตราความเสียหายเพิ่มเติม ตัว buff โจมตีนะครับก็จะมีตัวเลือกตั้งแต่เคียว คิมดกจ้า แล้วก็ไอรีน ตัว buff damage critical นะครับ ชองมายองกับเดลโลน ตัวลดหลบนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าไมเซี่ยงอีและโซอี ตัวลดเกราะนอกฝันร้ายจะเป็นเจ้าอินคริปนะครับ buff อัตราโจมตีจุดอ่อนนะครับจะเป็นซุนหงอคง buff ความเร็วโจมตีจะเป็นแทโอแล้วก็ buff damage จุดอ่อนจะเป็นยอนฮีนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็น buff ลดต้านคีนะครับใช้แทนตำแหน่งของตัวเพิ่มอัตรา critical ได้ก็คือจะเป็นเจ้าคาย และเมื่อใดก็ตามที่คุณเคลียร์ stage สุดท้ายในแต่ละ patch ได้และเข้าฝันร้ายได้ ทีมจะถูกเปลี่ยนเป็นเอาอังกฤษออกนะครับแล้วก็เอาเมเดียไปใส่แทนตำแหน่งของการลดเกราะ ส่วนตำแหน่งที่ว่างสุดท้ายในฝันร้ายนะครับคุณก็ใส่วานเนซ่าเข้าไปเพื่อเป็นตำแหน่งเพิ่มอัตรา critical นะครับ boost เข้าไปทำให้ลุยฝันร้าย stage หลังๆได้ง่ายขึ้น และนี่ก็คือทีม meta ปัจจุบันนะครับทั้งการลุย stage และการลุยฝันร้ายในปัจจุบันนั่นเอง และอย่างที่รู้กันนะครับว่าช่วงนี้ฝันร้ายที่มันสามารถทะลุไปถึงชั้นที่ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ได้เนี่ยเพราะว่ามัน bug นะครับเพราะว่า status ของบอสในช่วง patch นี้มันจะค่อนข้างต่ำผิดปกตินะครับทำให้เราสามารถลุยได้ง่ายๆโดยใช้แค่ตัวที่เป็น buff ฝันร้ายนะครับยิ่งเลเวลสูงเท่าไหร่ยิ่งลุยได้มากขึ้นเท่านั้น และการจัดทีมในฝันร้ายนะครับแนะนำให้ตั้งกล้องไปที่ตัวหลังที่ระยะการโจมตี สามสิบห้า ขึ้นไปนะครับเพื่อดันเจ้าริโป้ไปด้านขวาเพราะว่าศัตรูในนี้ส่วนใหญ่จะโจมตีเป็นวงกว้างนะครับแล้วก็มีพวก debuff พิเศษต่างๆให้มันโดนแค่ริโป้ก็เพียงพอนะครับ ก็ทั้งหมดสำหรับการรีวิวเจ้าเมเดียสามดาวนะครับที่เป็นตัว damage ได้ทั้งในและนอกฝันร้ายซึ่งการปั้นสามดาวได้ง่ายๆนะครับจากการที่คุณมี codex มากเพียงพอเล่นมานานเพียงพอนะสามารถพิชิตฝันร้ายได้ที่สามารถเก็บเจ้าเมเดียนะครับจากฝันร้ายได้โดยใน stage ชั้นที่หนึ่งนะครับจะได้หนึ่งตัวแล้วก็ทุกสิบชั้นจะได้อีกอย่างละหนึ่งตัวก็ถ้าผ่านเจ้าฝันร้ายนะครับมาประมาณ สามถึงสี่ patch สามารถขึ้นสามดาวได้อยู่แล้วนะครับ และอนาคตนะครับยิ่งขึ้นห้าดาวเจ็ดดาวได้ก็จะยิ่งเก่งขึ้นไปอีกเป็นตัวที่คิดว่าใช้ได้ยาวๆไม่มีทางตก meta นะครับ สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ